สวัสดีครับทุกๆคนครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงหลอนตามสั่ง อยู่กับผมครับ1 nuenglc เรื่องราวความสยองขวัญใน EP นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเป็นประสบการณ์ของ ผู้ฟังทางบ้านท่านหนึ่งครับที่ได้ไปพบเจอมาตอนสมัยมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยมันยังคงติดอยู่ในหัวเขาอยู่ตลอดเวลาเลยครับ กับตอนที่ได้ไปทำงานเป็นพนักงานส่งของอยู่ในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่ง เรื่องราวเรื่องนี้เนี่ยก่อนจะเข้าไปรับชมรับฟังกันต้องบอกก่อนครับว่าต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังให้ดีๆเพราะว่าเรื่องราวใน EP นี้ครับในส่วนของสถานที่ เรื่องราวต่างๆเป็นเรื่องราวที่มีอยู่จริงๆครับสถานที่ที่ผมว่าใน EP นี้นั้นหมายถึงโรงเรียนครับ โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยที่เขาไปเจอเรื่องราวหลอนๆเนี่ยคือไม่ได้ไปเจอเป็นแบบว่าผีออกมาน่ากลัวหรือว่าเป็นผีที่แบบหน้าตาเละๆออกมาหลอกเด็กๆในโรงเรียนอะไรเลยนะครับ เพียงแต่ว่าผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ครับ เขาทำงานเป็นพนักงานส่งของ เดลิเวอรี่ ที่แบบเวลาคนสั่งผ่านแอปมาครับแล้วก็จะนำไปส่งให้ในสถานที่ที่ลูกค้าเนี่ยปักหมุดมา ปรากฏว่าตรงนั้นเนี่ยที่เขาไปก็คือเป็นโรงเรียนแห่งหนึ่งครับที่อยู่แถวลาดกระบัง เอาเป็นว่าเรื่องราวต่อไปนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังนี้ครับถ้าหากว่าใครรู้แล้วว่าสถานที่ตรงนี้ที่ผมจะเล่าให้ฟังเนี่ยมันคือที่ไหนขอความกรุณานะครับว่าอย่าคอมเมนต์ชื่อโรงเรียนนั้นลงไปใต้คลิปนะครับ เอาละครับเพื่อไม่เสียเวลา เรื่องราวที่ผู้ฟังทางบ้านท่านนี้ส่งเข้ามานะครับผมขอใช้นามสมมติว่าคุณเสงก็แล้วกัน คุณเสงนะครับได้ส่งเรื่องราวนี้มาครับบอกว่าตัวของเขาเนี่ยเดิมทีเป็นคนจังหวัดลพบุรีแล้วก็ได้ย้ายมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพครับ เพราะว่าแฟนเนี่ยได้สอบบรรจุครูได้ที่กรุงเทพก็เลยต้องย้ายมากับแฟนครับแต่ก่อนที่จะย้ายมาอยู่กับแฟนนี้เนี่ย ตัวของเขาเองก็ทำงานอยู่แถวในเมืองนี่แหละครับในตัวเมืองในจังหวัดลพบุรีนี้เอง แต่เผอิญว่าแฟนเนี่ยได้งานใหม่ครับแฟนก็เลยบอกว่าอยากจะให้มาอยู่ที่กรุงเทพด้วยอยากจะให้มาหางานทำอะไรที่นี่เพราะเนื่องจากว่าแฟนเนี่ยก็เพิ่งย้ายมายังตั้งหลักอะไรไม่ได้ครับพวกที่พักอะไรต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ค่อยลงตัวสถานที่การเดินทางละแวกอะไรเนี้ยก็ยังไม่ได้สำรวจเลย อย่างน้อยๆเนี่ยมีเขามาก็อุ่นใจ คุณเสงเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นเดี๋ยวเราจะไปอยู่เป็นเพื่อนกันแล้วกันเขาเองก็ตอบตกลงไปครับหลังจากนั้นไม่นานครับคุณเสงเนี่ยก็ตัดสินใจบอกแม่ครับว่าเดี๋ยวจะไปหางานทำที่กรุงเทพนะ แม่ก็บอกว่าเป็นห่วงไม่อยากให้ไปเลย จะไปอยู่ยังไงจะไปกินอะไรยังไงกับใคร เขาเองก็บอกว่าเดี๋ยวไปไปกลับๆนี่แหละเดี๋ยวส่งเงินให้ใช้ทุกเดือนเลยเดี๋ยวโทรหาแม่ละกันแม่ไม่ต้องห่วงหรอก เนื่องจากว่าที่บ้านครับยังไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ยเขาเนี่ยคบกับใครทำอาชีพอะไรจะอยู่ยังไงแม่ก็เป็นห่วงครับกลัวลูกชายเนี่ยจะไปลำบาก พอถึงวันที่จะต้องเดินทางครับแม่ก็บอกว่างั้นเดินทางปลอดภัยนะลูกถึงนู่นแล้วก็โทรมาหาแม่แล้วกัน เขาเองก็บอกแม่ว่าได้ครับแม่ได้ หลังจากนั้นเนี่ยก็ขึ้นรถออกเดินทางมา พอเดินทางมาถึงที่กรุงเทพครับที่ที่แฟนอยู่เนี่ยตรงนี้มันเป็นในโซนของนักศึกษาเยอะแยะเลยครับเป็นหอพักที่อยู่ในย่านลาด มาถึงปุ๊บเนี่ยก็โทรให้แฟนมารับครับแฟนก็พาไปหาอะไรกินกัน พอกินเสร็จเนี่ยก็ไปห้องพักครับระหว่างที่กำลังจะเดินขึ้นห้องเนี่ย เขาก็เลยถามแฟนเขาว่าเป็นยังไงบ้างเธออยู่ตรงนี้โอเคไหมเดินทางไปทำงานลำบากไหมของกินอะไรต่างๆสะดวกหรือเปล่า แฟนก็บอกว่ามันก็ดีนะมันเงียบดีสะดวกดี เขาก็เลยบอกว่างั้นก็ดีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ขึ้นห้องไปกับแฟนครับเอาข้าวของไปเก็บแล้วก็ขอตัวอาบน้ำอาบท่าขอนอนพักสักงีบหน่อย แฟนก็บอกว่างั้นเดี๋ยวเรานั่งทำงานแป๊บนะเดี๋ยวไปหาอะไรกินกันตอนเย็น เขาเองเนี่ยก็บอกว่าได้ได้หลังจากนั้นเนี่ยแฟนเขาก็นั่งทำงานต่อไปครับ จนถึงเวลาประมาณ 6 โมงเย็น แฟนก็มาปลุกตัวเขาครับบอกว่าจะพาไปหาอะไรกิน ก็เดินกันไปครับไปถึงตลาดแฟนก็ซื้อพวกกับข้าวกับปลาครับเอามากินกันที่ห้องพอมาถึงที่ห้องเนี่ยก็เลยถามแฟนครับว่าเธอ ตรงที่เธอไปทำงานน่ะมันไกลจากที่เราอยู่ไหม แฟนก็บอกว่าไม่ไกลเดี๋ยววันหลังจะพาไปดูนะ พอแฟนพูดจบครับเขาเองก็นั่งกินข้าวอะไรไปหลังจากนั้นก็อาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวเข้านอนกัน หลังจากที่เข้านอนนี่แหละครับปิดไฟมืดสนิทแล้ว เขาก็เลยถามแฟนครับว่าเดี๋ยวขอพักสักอาทิตย์นึงก่อนนะ เราขออยู่ที่นี่นิ่งๆก่อนเดี๋ยวจะออกไปหางานทำนะอยากจะช่วยเธอเธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไปมากกว่านี้จะได้มีเงินมาช่วยเธอจ่ายค่าหอค่าอะไรแบบนี้ แฟนของเขาเนี่ยก็เลยบอกว่าโอเคงั้นไม่เป็นไร งั้นก็นอนกันดีกว่าเดี๋ยวจะต้องตื่นเช้าเพราะว่าพรุ่งนี้มีงานเช้า หลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็พากันเข้านอนไป พอรุ่งเช้าครับแฟนก็เตรียมตัวอาบน้ำอาบท่าไปทำงานไปสอน เขาเองก็เลยบอกแฟนว่าเดี๋ยวจะออกไปเดินดูอะไรแถวๆนี้หน่อยนะ จะได้ไปหาอะไรกินเวลาที่เบื่อๆอยู่ห้องจะได้ลงไปเดินเล่นอะไรด้วย แฟนก็บอกว่าเดินดีๆแล้วกันอย่าให้หลงล่ะเดี๋ยวตอนเที่ยงมากินข้าวด้วยนะอย่าไปไหนไกลล่ะ เขาก็รับปากแฟนครับว่าได้ได้เดี๋ยวซื้ออะไรขึ้นไปกินด้วยกัน หลังจากนั้นครับแฟนก็เดินออกไปทำงานตามปกติเขาเองก็นอนเล่นอยู่ในห้องสักพัก ก็รู้สึกเบื่อๆครับเลยจะลงไปดูว่าในซอยนี้มันมีอะไรบ้าง ก็เดินไปเรื่อยๆครับจนไปเจอร้านสะดวกซื้อร้านนึง เขาแปะป้ายรับสมัครงานเอาไว้ครับก็เลยใช้โทรศัพท์เนี่ยถ่ายรูปมาเพื่อที่จะโทรไปถามเขาว่ามีงานอะไรให้ทำบ้าง หลังจากที่ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับก็เดินขึ้นมากลับมาอยู่บนห้องเหมือนเดิมแฟนก็โทรมาพอดีแล้วก็กดรับสายแฟนนะครับแฟนก็ถามว่าอยู่ไหนอยู่ห้องหรือเปล่ากำลังกลับไปนะ เขาก็เลยบอกแฟนครับว่าอ๋ออยู่ห้องยังอยู่ พอแฟนมาถึงครับแฟนก็ซื้อกับข้าวกับปลามาให้กินเพียบเลยเขาก็เลยเล่าให้แฟนฟังครับว่าเนี่ยเมื่อกี้เดินลงไปข้างล่างไปเจอป้ายสมัครงานก็คิดว่าจะไปสมัครดูแฟนก็บอกว่ามันก็ดีนะถ้าเกิดกลับดึกเดี๋ยวเลิกงานดึกเดี๋ยวออกไปรับก็ได้ เขาเองก็ยิ้มครับหลังจากนั้นเนี่ยทั้งสองคนก็กินข้าวกินปลากันไปพอกินข้าวเสร็จครับแฟนก็ต้องกลับไปที่ทำงานต่อพอหลังจากที่แฟนไปทำงานแล้วเนี่ยเขาก็เลยโทรไปหาผู้จัดการของร้านนั้นครับ เขาก็บอกว่าอ๋อรับอยู่ครับรับสมัครอยู่เข้ามาได้เลยให้เตรียมเอกสารนี่นี่มานะ หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ไปเตรียมเอกสารมาครับ แฟนก็กลับมาจากที่ทำงานพอดีแล้วก็บ่นครับว่าวันนี้เหนื่อยมากเลยปวดหัวมากเขาก็เลยบอกงั้นไปนอนพักผ่อนเลย เธอก็นอนหลับไปครับจนถึงเช้าก็ไม่ได้คุยกันอะไรมากมายครับในค่ำคืนนี้พอเช้ามาเนี่ยก็เลยบอกแฟนเขาว่าวันนี้จะไปสมัครงานแล้วนะ แฟนก็บอกว่าเอ้าจริงดิ ดีๆเลยถ้าวันนี้เขารับเริ่มทำงานเลยเนี่ยเลิกงานแล้วบอกนะเดี๋ยวจะไปรับเพราะว่าวันนี้ครับแฟนนั้นเนี่ยไม่มีสอน หลังจากนั้นครับเขาก็ได้กำลังใจจากแฟนนี่แหละเดินมุ่งหน้าไปสมัครงานที่ร้านสะดวกซื้อร้านนั้นทันที พอไปถึงครับผู้จัดการร้านเนี่ยก็บอกว่าเริ่มงานได้เลยได้ไหมวันนี้เลย เขาก็เลยบอกว่าอ๋อถ้างั้นก็ได้ครับได้เลยทั้งผมก็เริ่มงานได้เลย หลังจากนั้นครับก็เลยโทรไปบอกแฟนว่าเธอได้งานแล้วนะได้งานทำแล้วแค่นี้แล้วนะเดี๋ยวทำงานก่อนแฟนก็ดีใจครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขามากรุงเทพก็มีงานทำหลังจากนั้นครับผู้จัดการเนี่ยก็บอกให้ไปเปลี่ยนชุดเลยเนี่ยเอาชุดไปเปลี่ยนเลยแล้วก็เริ่มทำงานได้เลย ก็ทำงานไปเรื่อยๆครับทำงานอยู่ในร้านนี่แหละครับเดี๋ยวเก็บสต็อกจัดนู่นจัดนี่อะไรไปทำไปเรื่อยครับทั้งวันนี้พอถึงเวลาเลิกงานแฟนก็เดินมารับครับแล้วก็พากันเดินกลับห้องกัน2คนพอถึงที่ห้องครับแฟนก็ถามว่าเป็นไงบ้างเหนื่อยไหมอะไรยังไง เขาบอกว่าสบายมากเลยเพราะว่ามีประสบการณ์กับงานพวกนี้มาก่อนแล้วครับเขาแทบไม่ต้องสอนอะไรเลยเขาเองเนี่ยก็รีบอาบน้ำอาบท่าครับในค่ำคืนนี้หลังจากเหน็ดเหนื่อยจากการทำงานมาก็พาแฟนเข้านอนไปครับรุ่งเช้าเนี่ยเขาเองกับแฟนต้องไปทำงานกันแต่เช้าเลยไม่ได้พูดอะไรกันครับต่างคนต่างไปทำงานพอไปถึงที่ทำงานเนี่ยก็เลยโทรบอกแฟนว่าวันนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะหลังจากนั้นเนี่ยก็เข้างานครับวันนี้เนี่ยผู้จัดการร้านมาเร็วเขาบอกว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยจะมีระบบ Delivery มาให้ทำนะ และอีกอย่างครับมันไม่เคยมีใครทำมาก่อนไม่มีใครไปส่งด้วยเพราะเนื่องจากว่าระบบ Delivery ของร้านสะดวกซื้อร้านนี้ครับ เป็นวันที่เปิดระบบวันแรกและไม่มีใครเคยทำมาก่อนด้วยผู้จัดการก็บอกว่าอยากให้เขาเนี่ยมาเป็นพนักงาน Delivery หน่อยเขาก็ได้ตอบรับไปครับว่าอ๋อได้ครับได้หลังจากนั้นไม่นานครับระบบเปิด เสียงระบบ Delivery เนี่ยมันก็ดังขึ้นผู้จัดการเนี่ยก็จัดออเดอร์อะไรให้ครับตามที่เขากดเข้ามาพอทำตามขั้นตอนอะไรเสร็จเนี่ยผู้จัดการก็บอกว่าเดี๋ยวจะพาไปดูเส้นทางที่ต้องให้ส่งของให้ลูกค้านะ วันนั้นเนี่ยเป็นวันที่เขารู้สึกสนุกกับงานมากเลยครับเพราะว่าเขาเองเนี่ยไม่ชอบอยู่ในร้านมันไม่มีอะไรให้ทำมากมายครับ ไปส่งของ Delivery ตามออเดอร์เนี่ยสนุกครับได้ไปเที่ยวที่นู่นที่นี่ได้เห็นนู่นนี่นั่นอะไรเนี่ยมันท้าทายกว่า ก็ทำไปครับผู้จัดการก็พาไปครับว่าจะไปยังไงระบบใช้อะไรยังไง จนวันนี้ทั้งวันเนี่ยเขากับผู้จัดการครับมัวแต่ยุ่งยุ่งกับระบบ Delivery ที่มาใหม่นี้เคลียร์ทุกออเดอร์เสร็จหมดครับ หลังจากที่ไปดูเส้นทางผู้จัดการเสร็จเนี่ยแกก็พากลับมาร้านมาถึงครับผู้จัดการก็บอกว่า เดี๋ยวยังไงแล้วถ้ามีออเดอร์เข้ามาเนี่ยเราลองไปส่งของคนเดียวก่อนนะเดี๋ยวพี่หาเพื่อนให้ไปส่งเวลามีออเดอร์เข้ามาเยอะๆ เขาก็บอกว่าอ๋อได้ครับพี่ได้ครับ หลังจากผู้จัดการพูดจบครับ เสียงออเดอร์มันก็ดังขึ้นทันทีเขาก็ไปจัดการออเดอร์ตามที่ลูกค้าสั่งครับเพราะว่าผู้จัดการเนี่ยสอนแล้วว่าถ้าออเดอร์เข้าต้องไปจัดอะไรยังไงหลังจากนั้นก็ถึงขั้นตอนที่จะต้องออกไปส่งของให้ลูกค้าเขาก็กดดูครับว่าลูกค้าเนี่ยปักหมุดมามันอยู่ตรงไหนพอกดเข้าไปดูหมุดที่ลูกค้าปักมาเนี่ยมันเป็นโรงพยาบาล ก็ไปส่งของให้ลูกค้าพอไปถึงยังที่ปักหมุดครับก็โทรให้ลูกค้าเนี่ยลงมารับของหลังจากส่งของที่โรงพยาบาลเสร็จแล้วก็กลับมาที่ร้านครับพอกลับมาถึงเสียงออเดอร์มันก็ดังขึ้นอีกครั้งเขาก็จัดเตรียมออเดอร์ที่จะส่งให้ลูกค้าครับ หลังจากนั้นก็มาดูหมุดครับว่าลูกค้าเนี่ยปักมาที่ไหน รอบนี้ครับหมุดเนี่ยถูกปักไว้ที่โรงเรียน โรงเรียนแห่งนี้เนี่ยผมขออนุญาตที่จะไม่เอ่ยชื่อกันแล้วกันนะครับแต่ผมจะใบ้ให้ฟังนะครับว่าเป็นโรงเรียนที่ออกเสียงยากๆในย่านลาดกระบัง หลังจากที่ดูหมุดครับว่าเป็นโรงเรียนนี้ปุ๊บเนี่ย พอรู้จุดแล้วครับก็ต้องไปส่งของก็ออกเดินทางจากร้านครับมุ่งตรงไปส่งของที่โรงเรียนนั้นแต่ต้องขอบอกไว้ก่อนเลยครับเนื่องจากว่าระบบนี้เนี่ยมันเพิ่งจะเข้ามาใหม่ๆยังไม่ได้มาเต็มรูปแบบเหมือนในปัจจุบัน เขาเองเนี่ยก็ดูแล้วครับว่าจากร้านจนไปถึงที่หมุดของโรงเรียนนี้เนี่ยไม่ได้ไกลครับก็ใช้วิธีการเดินไปส่งที่โรงเรียนนั้น พอไปถึงที่โรงเรียนครับก็มีการโทรหาลูกค้าให้มารับของที่สั่งเอาไว้ ระหว่างรอเนี่ยครับตอนที่อยู่ในโรงเรียน ก็ได้เห็นครับว่าโรงเรียนนี้เนี่ยมีรูปปั้นอยู่2คน เป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายดูๆแล้วเนี่ยรูปปั้น2รูปนี้ครับเป็นคนแก่ๆ เขาเองก็ยืนมองอยู่นานครับ ว่ารูปปั้น2คนนี้เนี่ยคือใครจนกระทั่งลูกค้าเนี่ยลงมารับของพอหลังจากที่ส่งของให้ลูกค้าเสร็จครับ เขาเองก็เดินออกจากโรงเรียนนั้นมาที่ร้าน เขาก็ยังนึกอยู่ครับว่ารูปปั้นนั้นเนี่ย มีความสำคัญอะไรกับโรงเรียนนี้หรือเปล่า คิดอีกทีหนึ่งสงสัย น่าจะเป็นคนสร้างโรงเรียนนี้แหละมั้ง ก็ในระหว่างที่กำลังเดินทางกลับมาที่ร้านเพื่อที่จะรอรับออเดอร์ลูกค้าคนต่อไปนั้น มันก็มีเสียงสัญญาณออเดอร์เข้ามาครับ เขาก็กดดูจุดที่ต้องไปส่งในครั้งนี้เนี่ยว่าเป็นที่ไหน พอกดเข้าไปดูครับรอบนี้ ก็ยังเป็นโรงเรียนนี้อีกเช่นเดิมเขาก็รีบเดินกลับไปที่ร้านครับเพื่อไปเตรียมของแล้วเอามาส่งให้ลูกค้า พอไปถึงเนี่ยผู้จัดการครับบอกว่าเตรียมไว้ให้หมดแล้วเอาไปส่งไปรีบไปส่งเลยแล้วรีบกลับมา เขาก็หยิบของที่ผู้จัดการนี่แหละครับเตรียมเอาไว้ให้แล้วก็เดินมุ่งหน้าไปส่งที่โรงเรียนนี้อีกครั้งหนึ่ง พอเดินไปถึงที่โรงเรียนครับเขาก็นั่งรอคุณครูที่โรงเรียนนี่แหละลงมารับของที่หน้าตึก เขาก็ยังมองรูปปั้นสองคนนั้นอยู่ครับ และรอบนี้เนี่ยก็เห็นว่า มันมีของไหว้เป็นผลไม้ขนมหวานแล้วก็มีพวงมาลัยดาวเรืองแล้วก็พวกควันธูปที่เพิ่งจะมีรอยจุดใหม่ๆเลยครับ ดูตรงขนมของไหว้ที่เขาไหว้เนี่ย มันเป็นขนมที่เขาเพิ่งจะมาส่งเมื่อสักครู่นี้เองในออเดอร์แรกนั่นแหละครับเหมือนกับว่าคนที่สั่งมาเนี่ยสั่งมาเพื่อจะมาถวายให้กับรูปปั้นสองคนที่เขาเห็นเขาเองก็ยืนมองสักพักหนึ่ง ก็ได้เหลือบไปเห็นครับว่าด้านหลังเนี่ย มันมีบ้านเรือนไทยถัดจากรูปปั้นนั้นไปอีกนิดนึงครับก็จะเจอบ้านเรือนไทยหลังนี้ ตรงนั้นเนี่ยเหมือนจะมีเด็กนักเรียนเรียนอยู่เพราะว่าได้ยินเสียงดนตรีไทยกำลังเล่นบรรเลงเพลงดาวดวงเดือน จำได้ดีเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยเคยเรียนมา ก็ยืนฟังดูครับว่าเสียงดนตรีบรรเลงนี้ มันดังมาจากบ้านหลังนั้นนั่นแหละ พอเพลงนี้จบครับ ก็ได้เห็นว่ามีคุณครูคนหนึ่ง เดินตรงมาหาเขา แล้วก็รับของที่สั่งเอาไว้ครับก็ยื่นของนี้แหละให้กับคุณครูคนนั้นไป หลังจากนั้นก็เดินออกจากโรงเรียนครับแล้วก็กลับไปที่ร้านเพื่อไปทำงานต่อ พอจังหวะที่เดินออกมานี่แหละ ก็เหลือบไปเห็นรูปปั้นสองคนนั้นที่เขามองอยู่เนี่ยก็ยังคงสงสัยตลอดทางเลยว่า รูปปั้นนี้เขาเป็นใคร มีความสำคัญอะไรกับโรงเรียน ระหว่างที่เดินเนี่ยก็กดโทรศัพท์ดูเวลาไปครับว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเวลาตอนนี้เนี่ยบ่าย 3:30 น.ก็เลยรีบกลับไปที่ร้านครับเพราะว่าเวลานี้เนี่ยลูกค้าเริ่มเยอะแล้วแล้วก็เป็นเวลาที่คนกะบ่ายเนี่ยมาเปลี่ยนเพื่อให้เขานั้นเนี่ยได้พักผ่อน พอถึงเวลาเลิกงานครับเขาก็กลับห้อง และมันก็เป็นจังหวะเดียวกันครับกับที่แฟนเขาเนี่ยมาถึงห้องพอดี ก็เลยเล่าให้แฟนฟังว่าวันนี้เนี่ยได้ไปส่งของที่โรงเรียนนี้แล้วก็ไปโรงพยาบาลนี้มาด้วยนะ แฟนก็เลยบอกว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิด -19 ระบาดหนักนะระวังหน่อย เขาก็บอกว่างั้นเดี๋ยวไปอาบน้ำอาบท่าก่อนวันนี้ร้อนมากเลย พออาบน้ำเสร็จครับก็พากันไปหาอะไรกิน แฟนก็บอกว่าวันนี้เนี่ยปวดหัวมากเลยอยากจะกินอะไรร้อนๆก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวรอที่นะเดี๋ยวไปซื้อมาให้เขาก็ลงจากห้องครับเดินไปซื้อโจ๊กที่ร้านสะดวกซื้อที่เขาทำงานอยู่ พอไปถึงครับก็เห็นว่าในร้านสะดวกซื้อนี้เนี่ยมีเด็กนักเรียนของโรงเรียนที่เขาเพิ่งจะไปส่งของมาให้ในช่วงกลางวันเนี่ยเด็กนักเรียนนั้นเลิกเรียนแล้วครับอยู่กันเต็มร้านสะดวกซื้อกันไปหมด พอออกจากร้านสะดวกซื้อได้ครับก็รีบเดินกลับไปที่ห้องพอมาถึงห้องเนี่ยแฟนก็ถามว่าทำไมนานจัง เขาก็เลยเล่าให้ฟังว่าเมื่อกี้ไปเนี่ยเด็กนักเรียนเต็มไปหมดเลยก็เลยช้าหน่อย หลังจากนั้นครับแฟนก็กินข้าวอะไรเสร็จเนี่ยก็ล้มตัวลงนอนไป เขาเองเนี่ยกว่าจะทำนู่นทำนี่อะไรเสร็จก็ประมาณ 2 ทุ่มกว่าๆก็เลยอาบน้ำอาบท่าครับเตรียมตัวเข้านอนเลย เช้าวันรุ่งขึ้นครับ ก็ไปทำงานเช่นเคย เขากับแฟนก็พากันออกไปทำงานตามปกติเหมือนทุกวันนี่แหละครับ พอถึงที่ทำงานก็เลยโทรหาแฟนแล้วก็บอกว่าวันนี้ถึงที่ทำงานแล้วนะ หลังจากนั้นเนี่ยก็เตรียมตัวเข้าทำงานเป็นแบบนี้ในทุกๆวันครับถึงที่ทำงานก็จะโทรบอกแฟนตลอดแต่ว่าวันนี้ครับผู้จัดการเนี่ยเข้ามาในร้านแต่เช้าเลยแล้วผู้จัดการก็เดินมาบอกเขาครับว่าวันนี้เนี่ยจะมีเด็กนักเรียนมาฝึกงานเป็นเด็กนักเรียนจากโรงเรียนตืดๆก็คือโรงเรียนที่เขานั้นเนี่ยเพิ่งจะไปส่งของเมื่อวานนั่นแหละครับวันนี้น้องๆเนี่ยจะมาฝึกงานอยากจะให้ตัวเขานั้นเป็นพี่เลี้ยงดูแลน้องพาน้องไปส่งของด้วย พอได้ยินเช่นนั้นครับเขาก็ยิ้มเลยอย่างน้อยๆเนี่ยก็ไม่ได้ไปคนเดียวแล้วครับ สักพักหนึ่งหลังจากที่ผู้จัดการไปก็มีนักเรียนกลุ่มหนึ่งครับเดินเข้ามาที่ร้านและผู้จัดการก็ได้แนะนำเขาให้รู้จักกับน้องครับว่านี่จะเป็นคนที่จะดูแลพวกเรานะ หลังจากนั้นครับน้องๆก็พากันไปเปลี่ยนชุดยูนิฟอร์มของทางร้านแล้วก็รอไปส่งของกับเขา หลังจากที่น้องครับเปลี่ยนชุดอะไรกันเสร็จก็มีเสียงออเดอร์เข้ามาครับออเดอร์แรกที่เข้ามาในวันนี้ก็คือเป็นโรงเรียนของเด็กๆที่มาฝึกงานกันนี้แหละครับหลังจากนั้นพอจัดข้าวจัดของอะไรกันเสร็จเนี่ยก็พาน้องๆครับเดินทางมาถึงที่โรงเรียนน้องๆก็บอกว่าเดี๋ยวหนูเข้าไปส่งเองก็ได้ค่ะหนูจะได้ไปคุยกับคุณครูด้วยเขาก็เลยยืนรออยู่ข้างนอกครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็มองไปทางรูปปั้นสองคนที่เขาเห็นในทุกครั้งที่มานี่แหละครับ หลังจากที่ยืนมองรูปปั้นอยู่ น้องๆเนี่ยก็เดินออกมาพอดีครับ น้องในกลุ่มเนี่ยก็ถามว่าพี่กำลังมองอะไรอยู่หรอคะ เขาก็เลยบอกว่าอ๋อพี่กำลังมองรูปปั้นสองคนนั้นอยู่น่ะเขาคือใครกันหรอเลยใช้จังหวะนี้แหละครับถามน้องๆว่าน้องรู้ไหมว่ารูปปั้นสองคนนั้นเขาเป็นใครเขามีความสำคัญอะไรกับโรงเรียนนี้หรอพอรู้ประวัติคร่าวๆไหม น้องเนี่ยก็ตอบมาครับว่า อ๋อ รูปปั้นสองคนนั้นหรอครับพี่ คนผู้เป็นผู้ชายที่พี่เห็นเนี่ยเขาชื่อคุณหลวงจุดๆๆส่วนผู้หญิงเนี่ยเขาชื่อคุณหญิงจุดๆๆค่ะ เขาว่ากันว่าเป็นคนที่สร้างโรงเรียนนี้ขึ้นมา ก็เลยตอบครับว่าเอาแล้วเรือนไทยข้างหลังรูปปั้นล่ะ น้องก็บอกว่า เขาเล่ากันนะครับพี่ว่าเมื่อก่อนมันเป็นบ้านของคุณหญิงกับคุณหลวงแต่ก็ไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าเขาพูดต่อๆกันมาตอนนี้มันไม่ใช่แล้วค่ะไม่ใช่บ้านแล้วเขาเปลี่ยนมาเป็นห้องดนตรีไทย เขาก็เลยตอบว่าอ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว น้องก็ถามว่าทำไมหรอครับพี่ เขาก็เลยบอกน้องครับว่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็พากันเดินกลับมาที่ร้านเพื่อรอออเดอร์ต่อไป พอมาถึงที่ร้านครับน้องก็พูดว่าพี่คะ วันนี้พวกหนูไม่ได้ไปส่งของกับพี่ทั้งวันนะเพราะว่าพี่ผู้จัดการเนี่ยเขาให้พวกหนูอยู่ถึงแค่5 โมง เขาก็เลยตอบไปครับว่าอ๋อไม่เป็นไรครับ หลังจากที่คุยกับน้องฝึกงานอะไรจบครับ ผู้จัดการก็เดินมาบอกตัวเขาครับว่าวันนี้ช่วยโครงกะให้พี่หน่อยวันนี้คนกะบ่ายขอลาไม่มีใครไปส่งให้ลูกค้าช่วงเย็นเดี๋ยวพี่ให้ OT ไหวไหม เขาก็รีบตอบไปเลยครับว่าได้ครับผู้จัดการเดี๋ยวผมอยู่ให้ หลังจากที่ยินผู้จัดการบอกแบบนั้นครับก็ทำงานที่ร้านรอ ออเดอร์ของลูกค้าที่จะเข้ามานี่แหละครับจนกระทั่งถึงเวลา 17 นาฬิกา น้องๆที่ฝึกงานในวันนี้ครับก็มาบอกเขาว่าพี่หนูขอกลับบ้านก่อนนะคะสวัสดีค่ะ เขาเองก็ยิ้มให้กับพวกน้องๆครับแล้วก็ตอบกลับไปว่าสวัสดีเช่นเดียวกันเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันน้องก็พากันเดินออกจากร้านไปครับ พอตกเย็นมาเวลาประมาณ 19 นาฬิกาครับ มันมีเสียงสัญญาณออเดอร์ดังขึ้น ก็เลยเปิดโทรศัพท์ดูรายการครับว่าลูกค้าเนี่ยสั่งอะไรเข้ามาแล้วก็ดูว่าจะไปส่งที่ไหน พอกดเข้าไปดูครับ ก็ได้เห็นกับจุดที่ลูกค้าเนี่ยปักหมุดมา ที่นั่นเนี่ยมันคือโรงเรียนที่เขาเพิ่งจะไปส่งกับน้องๆมาแล้วก็เป็นโรงเรียนเดียวกันนี่แหละครับกับที่เขานั้นเนี่ยไปมาบ่อยๆซึ่งโรงเรียนนี้เนี่ยเขาเพิ่งจะไปส่งมาเมื่อตอนบ่ายนี้เอง หลังจากที่รู้ว่าต้องไปส่งที่ไหนแล้วเนี่ยเขาก็ไปเตรียมออเดอร์ครับพอเตรียมเสร็จเนี่ยก็เดินทางไปที่โรงเรียนนั้น และก่อนที่ถึงโรงเรียนครับคือจะต้องเดินเข้าซอยโรงพยาบาลลาดไปแล้วข้างหลังโรงพยาบาลเนี่ยมันจะมีแฟลตตำรวจสภาพค่อนข้างที่จะเก่าครับเขาบอกว่าเวลาผ่านแฟลตนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นแฟลตร้างเลยไม่รู้ว่าที่นี่เนี่ยมีเรื่องอะไรแปลกๆหรือเปล่า ก็เดินเข้าไปนิดนึงครับก็จะไปเจอสะพานเหล็กเพื่อที่จะเดินไปถึงที่โรงเรียนนั้นแล้วเดินลงจากสะพานเหล็กนั้นมาจะเป็นทางเดินที่ไม่ค่อยมีแสงสว่างมากนักเวลาตอนนี้ที่เข้ามาเนี่ยก็ทุ่มกว่าแล้วทางเดินนี้มันค่อนข้างที่จะน่ากลัวเหมือนกัน พอเดินเข้ามาครับก็จะมาเจอฝั่งประตูข้างของโรงเรียนนี้ถ้ายืนบนสะพานเนี่ยสิ่งแรกที่จะได้เห็นคือเรือนไทยหลังโรงเรียน ถ้าเดินลงไปก็จะได้เห็นรูปปั้นครับของคุณหลวงกับคุณหญิงนี่แหละ ตรงนั้นมันจะมีหุ่นปั้นสองท่านนี้อยู่ตรงประตูข้างของโรงเรียนเลย ซึ่งมาติดกับทางเดินเท้าพอไปถึงที่โรงเรียนครับก็รีบโทรหาลูกค้าที่สั่งของปลายสายเนี่ยก็รับสายและบอกให้เขานั้นรอตรงโรงอาหารของโรงเรียนจากนั้นครับรอได้แป๊บหนึ่ง มันก็มีนักเรียนชายกลุ่มหนึ่งครับเดินกันมา4คน เดินมาถึงเนี่ยก็มารับของจากเขาเขาก็เลยถามครับว่าเอ้าน้อง นี่มันมืดค่ำขนาดนี้แล้วน้องไม่กลับบ้านกันหรอ น้องก็บอกว่าอ๋อพวกผมเป็นนักกีฬาโรงเรียนครับต้องอยู่ที่นี่หลังจากนั้นครับน้องก็พากันเดินกลับไปที่ตึกที่พวกนักกีฬาเนี่ยอยู่กัน ก่อนที่จะเดินทางแยกย้ายกลับกับน้องนี่ครับก็เลยถามน้องครับว่า น้องเมื่อกี้น้องมากี่คนกันแน่ น้องบอกว่าผมก็มากัน3คนนะครับพี่มีอะไรหรือเปล่า เขานั้นเงียบไปสักพักหนึ่งครับ ก่อนจะบอกน้องครับว่าไม่มีอะไรครับ หลังจากนั้นเนี่ยนักเรียน3คนเนี่ยก็พากันเดินไป เขาเองก็งงครับว่าเฮ้ย มันเป็นไปได้ยังไงเพราะว่าตอนที่นั่งอยู่โรงอาหารตอนที่เห็นเด็กนักเรียนกลุ่มนี้เดินมาเนี่ย มากัน4คนแต่พอเดินมาถึงตรงหน้าเขาเนี่ยมันเหลืออยู่3ครับเดินออกไปก็เหลือ3แล้วตอนที่เห็นว่ามา4คนล่ะอีกคนหนึ่งมันหายไปไหน พอได้ยินเด็กพวกนี้พูดว่ามา3คนเนี่ย ชัดเลยครับ ว่าสิ่งที่เขาเห็นเนี่ย น่าจะไม่ใช่เด็กในโรงเรียนที่อยู่ในโรงเรียนนี้อย่างแน่นอน หลังจากนั้นพอได้ยินเช่นนั้นครับก็รีบเดินออกจากโรงเรียนนี้ในระหว่างที่เขากำลังจะเดินมุ่งหน้าออกไปที่โรงเรียนจนถึงทางเท้านี่แหละครับ เขาก็ได้ยินเสียงเหมือนกับมีคนนั้นเดินเตะใบไม้เป็นเสียงใกล้ๆตัวเขามากจากนั้นเนี่ยเขาก็เลยหยุดครับ แล้วก็หันไปมองตามที่มาของเสียงที่ได้ยิน แต่พอหันไปดูรอบๆครับ เวลาตอนนี้เนี่ยมันก็มืดแล้วแต่มันก็ไม่มีอะไรแล้วก็ไม่มีใครเลยครับที่อยู่ในบริเวณโรงเรียนนี้ ก็เดินต่อแต่พอเดินต่อไปนี่แหละครับ มันก็มีเสียงคนเดินตามมาเรื่อยๆเรื่อยๆพอในจังหวะที่หยุดเดิน เสียงหยุดเดินก็หยุดด้วยครับ เขารู้แล้วครับ ว่านี่น่าจะไม่ใช่เรื่องที่ปกติแล้วเลยรีบเดินออกจากโรงเรียนนี้ หนทางที่ต้องเดินไปครับมันจะต้องผ่านรูปปั้นของคุณหญิงกับคุณหลวงนั้นด้วย พอในจังหวะที่เขานั้นเดินเข้ามาใกล้หุ่นรูปปั้นของคุณหญิงคุณหลวงนั้น เขาก็ได้เห็นมาแต่ไกลเลยแหละครับ ว่าตรงรูปปั้นเนี่ย เขาเห็นว่ามีคนคนหนึ่งครับ ยืนใส่เสื้อสีเหลืองลายลูกไม้ใส่ผ้าถุงสีไข่ ที่คอเนี่ยใส่สร้อยไข่มุกแล้วที่ข้อมือเนี่ยก็ใส่สร้อยไข่มุกเช่นเดียวกัน ทรงผมเนี่ยเหมือนกับคนสมัยก่อน เป็นผู้หญิงครับแก่ๆดูแล้วเนี่ยทรงผมเป็นคนโบราณเลยครับที่มีการตีกระบังข้างหน้า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยยืนยิ้มอยู่แล้วเธอก็ค่อยๆเดินหายไป พอเห็นเช่นนั้นเนี่ยเขารีบกลับร้านทันทีครับพอรู้แล้วล่ะครับว่าสิ่งที่เห็น น่าจะไม่ใช่เรื่องปกติแล้ว พอกลับมาถึงร้านครับก็รีบเคลียร์งานแล้วก็โทรหาแฟนครับมารับหน่อยแฟนก็รีบมารับเลยครับพอมาถึงห้องเนี่ยเขาก็รีบอาบน้ำอาบท่ารีบเข้านอนโดยทันที เช้ามาครับก็รีบตื่นไม่ได้เล่าเรื่องราวเมื่อคืนที่ตัวเองไปส่งของให้แฟนฟัง พอตื่นมาครับก็รีบอาบน้ำอาบท่าเตรียมตัวไปทำงานวันนี้เนี่ยเขาเข้างานกะบ่ายแล้วก็ต้องไปส่งของเหมือนเดิมพอมาถึงที่ร้านครับก็ได้เห็นน้องที่มาฝึกงานกลุ่มเมื่อวานเนี่ยยังคงนั่งรออยู่ วันนี้ครับเขาเองเนี่ยก็ต้องพาน้องๆไปส่งของเช่นเดิม พอไปถึงที่ร้านเนี่ยครับก็เห็นว่าน้องเนี่ยนั่งกันพร้อมหน้าพร้อมตากันเลยแล้วน้องๆเนี่ยก็นั่งคุยกันเรื่องที่เดินไปส่งของเมื่อวานให้คนในร้านฟังครับพอน้องพูดจบเนี่ยเขาก็เลยพูดแทรกขึ้นมาเลยครับว่าน้อง พี่ถามอะไรอีกอย่างนึงดิ น้องรู้ไหมว่าคุณหญิงของโรงเรียนน้องเนี่ยเขาชอบสีอะไร น้องก็บอกว่าเห็นเขาเล่ากันนะครับพี่ว่าท่านชอบสีเหลือง เขาก็เลยถามน้องเขาว่าแล้วคุณหญิงของน้องเนี่ยผิวขาวด้วยไหมแล้วที่ตัวท่านน่ะจะชอบใส่สร้อยไข่มุกหรือเปล่า น้องก็บอกว่าใช่ พี่รู้ได้ยังไงอ่ะ พี่ไปเห็นอะไรมาเหรอ เขาก็ได้เล่าให้กับน้องฟังครับว่าเมื่อคืนตอนที่พี่ไปส่งของออเดอร์ตอน1 ทุ่ม พี่ไปส่งที่โรงเรียนของน้องกันนั่นแหละ แล้วก็ได้เห็น วิญญาณ ของคุณหญิงเนี่ยออกมาให้เห็นจะจะ พอเล่าให้ฟังเนี่ยขนก็ลุกซู่ขึ้นมาเลยครับ น้องก็บอกว่าพี่ ที่พี่เห็นเนี่ยยังน้อยไป คนแถวนั้นเนี่ยเขาเล่าให้ฟังว่า มักจะได้ยินเสียงเครื่องดนตรีไทยจากเรือนไทยนั้น ดังออกมา ทั้งๆที่เวลานั้นเนี่ยไม่มีการเรียนการสอน จะเป็นเสียงดนตรีไทยเนี่ยดังออกมาคือฟังเนี่ยรู้เลยว่าดังออกมาจากเรือนไทยหลังนั้น บางก็ว่าเห็นคนเดินอยู่ข้างบนเรือนไทยนั้น บางทีก็เห็นท่านทั้งสองคนนี่แหละ เดินอยู่ในโรงเรียนแต่ท่านเนี่ยไม่เคยทำร้ายใครนะ บางทีพวกขี้ยาหรือพวกที่มามั่วสุมกันแถวนั้นเนี่ย ก็ได้เห็นเหมือนกัน จะเจอเป็นคุณหญิงนี่แหละกับคุณหลวง เดินมาให้เห็นบ่อยๆจนไม่มีใครกล้ามาเดินแถวโรงเรียนนั้นตอนดึกๆพอได้ฟังเช่นนั้นเนี่ย เขาเนี่ยไม่กล้าไปส่งของที่โรงเรียนนั้นตอนดึกคนเดียวอีกเลยแหละครับ คือถ้าจะไปเนี่ยก็มีเพื่อนไปด้วยตลอดพอได้ฟังเรื่องที่น้องพูดว่าได้ยินเสียงดนตรีไทยออกจากบ้านเรือนไทยเนี่ย มันก็ทำให้เขานั้นนึกย้อนไปตอนที่ไปส่งออเดอร์ครั้งแรกนั่นแหละครับ ที่ระหว่างที่กำลังนั่งรออยู่ และเขาได้ยินเสียงเพลงราวดวงเดือนเนี่ยดังมาจากเรือนไทยหลังนั้น พอรู้ว่าน้องเล่าแบบนี้เนี่ยเขาก็ยิ่งขนลุกหนักเลยครับ กลับกลายเป็นว่าถ้าจะต้องมีออเดอร์ไปส่งของที่โรงเรียนนั้นตอนดึกๆเนี่ยหรือว่าตอนกลางคืน ทำเอาเขาเนี่ยไม่อยากจะไปเลยแหละครับนี่ก็เป็นประสบการณ์ครับความสยองขวัญที่เขาได้ไปพบเจอมา เรื่องราวเรื่องนี้มันก็ผ่านมาประมาณ2ปีกว่าๆแล้วล่ะครับเขาเนี่ยบอกกับผมเลยครับว่าเรื่องราวเรื่องนี้เนี่ย เขาเนี่ยไม่กล้าเล่าให้ใครฟังเลยเพราะว่ามันน่ากลัวมากครับในชีวิตนี้หลอนจนไม่มีวันลืมเลยแหละครับเอาเป็นว่าเรื่องราวเรื่องนี้นะครับต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันให้ดีๆ ผมไม่รู้เลยนะครับว่าโรงเรียนนั้นเนี่ยมีเรื่องอะไรแปลกๆเนี่ยเกิดขึ้นมาบ้างเอาเป็นว่าถ้าเกิดผู้ฟังทางบ้านท่านใดนะครับที่ได้ฟังอยู่หรือน้องๆหนูๆท่านใดเนี่ยที่ฟังแล้วรู้ว่าเรื่องราวที่ผมบอกเนี่ยคือโรงเรียนไหนแล้วนะครับ ลองคอมเมนต์เรื่องราวหลอนๆโดยที่ไม่ต้องบอกชื่อโรงเรียนนะครับลองคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับว่านอกจากเสียงดนตรีไทยที่ได้ยินหรือการพบเจอคุณหลวงกับคุณหญิงแล้ว มีอะไรแปลกๆที่เกิดขึ้นในโรงเรียนนี้อีกบ้างยังไงแล้วนะครับรบกวนคอมเมนต์อย่างสุภาพและไม่บอกชื่อสถานที่กันนะครับก่อนจากกันไปในค่ำคืนนี้ถ้าคุณชอบเรื่องผีเรื่องราวสยองขวัญเราคือพวกเดียวกัน ยังไงแล้วนะครับถ้าเกิดว่าพี่ๆที่ทำงานอยู่ที่ร้านสะดวกซื้อร้านนั้นเนี่ยแล้วมีออเดอร์ต้องไปส่งที่โรงเรียนนี้ตอนกลางคืนตอนดึกๆอีกแล้วก็ขอให้โชคดีไม่เจอผีสวัสดีครับ
Tilly, tilly, ball, close your eyes now. Someone's walking outside and knocks on the door.